ที่ส่งไปให้ขึ้นขึ้นหน่อย
อ่าเอาผู้ชมฟังฟังเรื่องนี้ที่นี่ที่เดียวเพราะเราไปสัมภาษณ์ไชยชนกชิดชอบพิเศษมาจากภาพนี้นะคะ
อ่า อ่า
สำนักข่าวอิสราได้ภาพนี้แต่เราได้ไชยชนกชิดชอบ
อ่า แล้วเราได้ภาพในงานนี้แต่เป็นอีกหลายๆภาพที่ไม่ใช่ภาพของอิสรา
อ่าอ่าอ่า
นะเดี๋ยวที่ให้น้องเอาภาพขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวขึ้นมาเอาดูเข้ามาดูกันเลขกันเข้ามาเลขกันมาอย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่านอย่าเพิ่งอ่าน
อ่า
เลขกันเข้ามาเลขกันเข้ามาอันนี้ exclusive ที่นี่ที่เดียวแนวหน้าที่เดียวค่ะเรามีอีกหลายภาพนะคะ อิสรามีหนึ่งภาพใช่ไหมคะเราขอขิงค่ะเรามีหลายภาพค่ะกดไลค์ถึงหนึ่งหมื่นแล้วค่อยอ่าน เราอ่านเรื่องอื่นก่อน <laughs> อ้าวไม่เป็นไรนะ
นี่นี่อ่าไปดู
อ่ะมาดูมาดูมาดูเอ็ม
ดู
โอ ยู สองฉบับนี้นะคะซึ่งเป็น เอ็ม โอ ยู ที่ไม่สะอาดคุณกรณ์ยังบอกเลย
อืม ใช่
ไม่สะอาดเลยเป็น
แล้วก็พิสดารด้วย
อ่านี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเฮ้ยอีกขึ้นไหลน้ำยังวะ
อ่านี่นี่นี่ นี่เบนสมิธ อ่ะ
ขึ้นไหลน้ำยัง
เออไปขึ้นขึ้นเลย
ทำไมใจดีขนาดนี้
<laughs> โดนจนชินแล้ว <laughs> นะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะเออ
อ่า อันนี้เบนสมิธ
เบนสมิธกับใครคะ
กับตัวแทนของสิงคโปร์อ่าใช่ไหม
กับสิงคโปร์อ่าอ่า คุณจะไม่เคยเห็นจากที่ไหนเลยนะคะอ่าอ่ะต่อไปค่ะพี่ก้องเล่าเลย
อ่า นะครับคือเรื่องนี้นะครับ เอ็ม โอ ยู ที่คุณกรณ์พูดถึงอิสราเอามาลงเนี่ยนะครับอย่างที่พี่ปองบอกว่าเราก็ไปคุยกับอ่าแหล่งข่าวมาแหล่งข่าวเราก็คือคนที่สั่งยกเลิก เอ็ม โอ ยู นี่แหละ
คือเราไปคุยกับคุณไชยชนกชิดชอบมาเลยเราเอาจับคุณไชยชนกนั่งเลยแล้วคุยเรื่อง
ไชยชนกมานะครับ อืม
เอ็ม โอ ยู เนี่ยที่เขาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันเป็นยังไงอ่า
อืม นะ อ่าป ระเด็นคือ เอ็มโอยูเนี่ย
นี่นี่ใบนี้ใบนี้ก็ไม่มีใครเห็นนี่นี่
อ่า ใบนี้เนี่ยอ่า
นี่ประเสริฐประเสริฐนั่งขวาสุดถ้าประเสริฐนั่งนี่ไม่มีบุคลิกภาพเลยนะคะเสร็จแล้วคุณธรรมนัสถัดมาเป็นคุณนฤมลนะคะ
อ่า อ่า อ่า
นะแล้วถัดมาเป็นเป็นปลัดนะคะถัดไปคือ
ปลัด อ่า ใครไม่รู้
สิงคโปร์หรือใครใครก็ไม่รู้นี่เนี่ยนี่ในกระทรวงค่ะ
อ่า อ่า อ่า
นี่ในกระทรวงค่ะ
อันนี้อันนี้เบนสมิธไม่อยู่ในเฟรมนะแต่ว่าคงอยู่ในห้องนี่แหละหรือว่ายังมาไม่ถึงนะ
อ่ะโอเค อ่ะโอเค อ่ะพี่เล่า
คือประเด็นคือว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะครับมันชื่อว่าโครงการนำร่องศูนย์กลางธุรกิจดิจิทัลไทยนะ ปัญหามันคือระยะเวลาที่ ทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันใช้เวลาเพียงแค่สามวันพี่ปอง
โอ้โห
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีนาคมปีหกแปด โดยเริ่มต้นจาก นายวัลลภรุจิรากรซึ่งเป็นเลขานุการรัฐมนตรีดีอีในขณะนั้นเนี่ยนำร่าง เอ็ม โอ ยู มาเสนอกระทรวงนะโดยทำสัญญาผ่านสามหน่วยงานอย่างพิสดารก็คือกระทรวงต่างประเทศอัยการสูงสุดและกฤษฎีกาและก็ให้ปลัดกระทรวงดีอีลงนามโดยมีนายประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีดีอีในขณะนั้นเกษียณหนังสือว่าเห็นชอบ นะ
อืม
แต่คุณประเสริฐให้สัมภาษณ์กับอิสราบอกเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนผมจำไม่ได้แล้วเรื่องอะไรอ่านะ
จำไม่ได้ อืมแต่เราจำได้คุณประเสริฐดูรายการเรานะเออเนี่ยเนี่ย
อ่านะครับ
ภาพนี้ไม่มีใครได้เลยนะเซตนี้เออ
ไม่มีอะไรได้อ่านะ แล้วก็ เรื่องนี้เนี่ยนะครับนายวัลลภเนี่ยนะเลขานุการรัฐมนตรีดีอีเนี่ย ตามข้อมูลก็คือเป็นคนของนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชประธานคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนะครับเป็นอดีตรองนายกอดีตรัฐมนตรีพลังงานในรัฐบาลทักษิณแล้วก็เป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในสมัยเศรษฐาแล้วก็แพทองธารนะ
ค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจนำมาสู่ที่ทำให้คุณไชยชนกเนี่ยตัดสินใจยกเลิก เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ก็คือว่าหนึ่ง มันทำขึ้นมาเพื่อใคร อ้างว่าทำโครงการนำร่องเพื่อการพัฒนาและส่งเสริมศูนย์ธุรกิจดิจิทัลสำหรับประเทศไทยนะอ้างว่าทำ Sandbox Digital Economy Regulatory นะครับ Sandbox หรือเรียกว่า ดี อี อาร์ เอส โดยอ้างว่ามีเป้าหมายสูงสุดคือการศึกษาพัฒนาและจัดทำกรอบและเครื่องมือในการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลใหม่ของประเทศ แต่ประเด็นคือรายละเอียดมันก็คือว่าหนึ่งให้สิทธิประโยชน์เอกชนแบบกว้างขวางครอบจักรวาล เป็นบริษัทเทวดาในโลกธุรกรรมทางการเงินยุคใหม่ อะไรบ้างมีโทเค็นสินทรัพย์ดิจิทัลข้อมูลชีวภาพ ระบุแม้กระทั่งว่าการพนันด้วย นะพนันออนไลน์ไง
อืม ใน เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะคะ
อ่า
กระทรวงดีอีต้องปราบการพนันออนไลน์นะคะ
อ่านะ
แต่ เอ็ม โอ ยู นี้จะมีการพนันออนไลน์
ครอบคลุมหรือการพนันออนไลน์ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีธุรกรรมสกุลเงินดิจิทัล และระบบการชำระเงินมีตลาดแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลการซื้อขายหลักทรัพย์และตราสารอนุพันธ์ฟินเทคธนาคารดิจิทัลหลักทรัพย์การบริหารสินทรัพย์การลงทุนการจัดการกองทุนและบริการประกันภัยออนไลน์รวมถึงอีคอมเมิร์ซที่เน้นสินทรัพย์ที่เน้นสินทรัพย์ดิจิทัลเสมือนจริง และมีการแปลงหลักทรัพย์เป็นโทเค็น มีผู้ให้บริการประมวลผลชำระเงินออนไลน์บริษัทเทคโนโลยีระดับโลกและสตาร์ทอัพรวมถึงการจัดตั้งสำนักงานใหญ่ดิจิทัลระดับภูมิภาคนะ บริษัทด้านความปลอดภัยไซเบอร์การเข้ารหัสและการจัดการข้อมูลผู้เชี่ยวชาญด้านการ ภาพ คอมพิวเตอร์กราฟิก การผลิตวิดีโอเกมต่างๆนะครับก็พูดถึงเรื่องการพัฒนาเกมร้านแอปพลิเคชันร้านเกมออนไลน์บริการเกมออนไลน์และการเดิมพันหรือพนันกีฬา
นั่น
นั่นนะมีข้อมูลวิทยาศาสตร์ชีวภาพและวิทยาศาสตร์สุขภาพอันนี้อันนี้กรอบมันนะนะ ข้อที่สอง คนไทยจะเป็นหนูทดลองใช่หรือไม่เพราะว่า เอ็ม โอ ยู นี้กำหนดว่า ดี อี อาร์ เอส เนี่ยนะครับ ไอ sandbox ที่ว่าเนี่ยกำหนดเกี่ยวกับสถานการณ์กิจกรรมธุรกรรมหรือการจำลองใดๆทั้งหมด ที่ดำเนินการเพื่อวัตถุประสงค์ในการทดสอบระบบ และการนำร่องโครงการเพื่อการศึกษาและการพัฒนาต่อไปจะดำเนินการเพื่อวัตถุประสงค์ในการทดสอบเท่านั้นไม่ถือว่าเป็นธุรกรรมที่เกิดขึ้นจริงในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือเหมือนกับมาใช้สังคมไทยเนี่ยเป็นที่ทดลอง
อืมใช่ค่ะ
นะ สาม เอ็ม โอ ยู กำหนดว่าระบบทั้งหมดเป็นทรัพย์สินทางปัญญาแต่เพียงผู้เดียวของพัฒนของผู้พัฒนา
สิงคโปร์
อ่าคนที่มาเซ็นสัญญาด้วยเนี่ยนะ
เอ่อก็คือเราให้สิงคโปร์เนี่ยมาใช้เราเป็นฐานทดลองแล้วก็ถ้าถ้าได้ก็โกยไป
อ่าในการทดลองทำวิจัย เป็นสิทธิ์ของเขา
โกยไปเออไปสิทธิ์ของเขาเราไม่ได้อะไรเลยเออ
อ่า ไม่ได้เลยเลยนะครับ ซึ่งผู้เข้าร่วมตกลงว่าระบบทั้งหมดโครงสร้างพื้นฐานด้านไอทีสถาปัตยกรรมแอปพลิเคชัน ไม่ว่าจะประกอบขึ้นเป็นส่วนหนึ่งระบบเดียวหรือของระบบรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานสถาปัตยกรรมเว้นแต่จะถูกจัดหาโดย เอ็ม ดี อี เอส หรือถูกพิจารณาว่าไม่เป็นกรรมสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นบางส่วนหรือทั้งหมด ถือเป็นและจะยังคงเป็นทรัพย์สินทางปัญญาแต่เพียงผู้เดียวของผู้พัฒนาคือสิงคโปร์
สิงคโปร์ได้
นะ และข้อมูลที่เกี่ยวข้องหรือความรู้เกี่ยวกับสิ่งดังกล่าวจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขการรักษาความลับของ เอ็ม โอ ยู คือจะห้ามเปิดเผยเผยแพร่ใดๆอ่า
เพราะสิงคโปร์ได้อืม
สี่อ้างว่านำเข้าบุคลากรไอทีมาล้วงตับคนไทยจริงหรือไม่ เอ็ม โอ ยู บอกว่าผู้พัฒนาจะต้องมีความสามารถในการเริ่มต้นจัดสรรผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีจำนวนห้าร้อยคนกำหนดหน้าที่ก็ไม่ชัดเจนสามารถลักลอบนำข้อมูลสำคัญออกไปจากระบบได้เอามาห้าร้อยคนเนี่ย
คือมาล้วงมาล้วงข้อมูลของเราได้สิงคโปร์มาล้วงข้อมูลของเราได้
อ่าล้วงตับ นะ ใช่ ซึ่งเอาเอามามันก็เป็นคนของบริษัทเขานั่นแหละ
ถูกต้อง
ห้าไม่มีหลักประกันการกำหนดเก็บความลับมีช่องให้นำความลับออกไปใช้มากมายโดย เอ็ม โอ ยู กำหนดแค่ว่าผู้เข้าร่วมแต่ละฝ่ายจะต้องเก็บรักษาความลับอย่างเคร่งครัดเกี่ยวกับการเจรจาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการมีอยู่ของเนื้อหาและบันทึกความเข้าใจฉบับนี้นะหรือเรื่องอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมตามบันทึกนี้และต้องไม่เปิดเผยข้อมูลดังกล่าวโดยไม่ได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรล่วงหน้าจากอีกฝ่ายหนึ่งเว้นแต่จะเปิดเผยต่อบริษัทในเครือหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรรมการพนักงานและที่ปรึกษาของแต่ละฝ่ายตามความจำเป็นที่ต้องทราบ
ค่ะ
ข้อกำหนดนี้รวมถึงแต่ไม่จำกัดเฉพาะการห้ามอย่างเคร่งครัดในการอภิปรายเรื่องใดๆข้างต้นในที่สาธารณะสื่อมวลชนหรือสื่ออื่นใดวิธีการใดๆ และ เอ็ม โอ ยู เล่นใหญ่เล่นใหญ่ยังไงเล่นใหญ่ขนาดนี้นะครับกับกำหนดในตอนท้ายว่าไม่มีผลผูกพันตามกฎหมายอันนี้คือเจตนาหลบเลี่ยงอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะ เจ็ด เอ็ม โอ ยู นี้มีบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการสแกนม่านตาคนไทยมากกว่า
อ่า
หนึ่งล้านสองแสนคน
อ่า
อ่านะครับซึ่ง ไม่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องและฉ้อโกงคนไทย
อ่า
ยังไงบ้างบอกประชาชนเนี่ยจะถูกปิดบังรายได้จากที่ควรต้องได้รับเงินทุกเดือนเป็นได้รับแค่ครั้งเดียว มีบริษัทชั้นนำในประเทศไทยเข้าร่วมทั้งเอกชนทำกิจการคมนาคมระบบรางห้างสรรพสินค้าซึ่งตอนนี้ กำลังนำสืบอยู่ว่าร่วมกินส่วนต่างรายได้รายเดือนจากการสแกนม่านตาด้วยหรือไม่ นะ กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับประชาชนฐานรากกว่า สามสิบ ล้านคน กำลังสืบอยู่ว่าร่วมกินส่วนต่างรายได้จากการสแกนม่านตาด้วยหรือไม่นะครับ
อืม
ก็ ประชาชนคิดว่าไม่มีการเก็บประวัติแต่จริงจริงๆแล้วมีการบันทึกประวัติโดยการทดลองส่งคนเข้ามาร่วมและทำซ้ำซึ่งระบบแจ้งว่าไม่ผ่าน เพราะสแกนม่านตามาแล้วการสแกนม่านตาเป็นการนำข้อมูลชีวภาพส่วนบุคคลไปใช้ซึ่งในอนาคตถ้าระบบสแกนม่านตานำมาใช้อย่างกว้างขวางจริงประชาชนหนึ่งล้านสองแสนคนก็สุ่มเสี่ยงว่าจะถูกนำข้อมูลไปแอบอ้างใช้ได้ในทางที่ผิด
ใช
คือมีคนจะต้องถูกสแกนม่านตาล้านสอง
่ ใช่
แล้วไอ้เดี๋ยวนี้ ระบบใหม่เนี่ยไอ้ข้อมูลจากม่านตาเราเนี่ยมันใช้ไปทำธุรกรรม
ใช่
อะไรได้หมดเลยการยืนยันตัวตนอะไรต่างๆ
และสิงคโปร์สิงคโปร์เนี่ยจะได้ข้อมูลจากประเทศไทยไปเยอะมาก
เออ นะแปด เรื่องสแกนม่านตามีข้อมูลเชื่อมโยงไปถึงบริษัททุนเทาทั้งเบนสมิธ เบนจามินบาวเออร์เบอร์เกอร์คนเดียวกันนะครับยิมเลียก
อ่า
สองผู้ประสานงาน fixer ตระกูลฮุนและตระกูลชิน
เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันโยงไปถึงเบนสมิธยิมเลียก
อ่า
เอ่อแล้วก็ตระกูลฮุนกับตระกูลชินอืม
อืม เก้าทักษิณชินวัตรกล่าวเคยพูดถึงเรื่องเงินสกุลดิจิทัลและโทเค็นต่างกันต่างวาระกันใช่ไหม คือมันก็เนี่ย
อ่า ทักษิณเศรษฐาองค์อิง
อ่า
พูดหมด
อ่า
เอ่อ
เนี่ยเขาก็
จุลพันธ์
เออจุลพันธ์ด้วยนะจุลพันธ์ก็พูดนะ
เผ่าพงเผ่าเผ่าพันธุ์
คือคือไอการทำไอแจกเงินหมื่นเนี่ย
อ่า
เอาไปเอามาเนี่ยนะมันก็จะไปเชื่อมโยงที่ตอนแรกบอกจะแจกเป็นเงินดิจิตอลไง
ถูกต้องแล้วมันยังทำไม่สำเร็จเสร็จสิ้นก็เลยแจกเป็นเงินสดก่อน
ถูกไหม อ่า นะ
ทีนี้อีกเหลืออีกสองครั้งเนี่ยมันจะแจกเป็นอันนี้อันนี้แหละเ
อืม
เอ็ม โอ ยู นี่แหละเออแต่ต้องให้สแกนม่านตา
เออนี่แหละ ใช่
อ่าให้สแกนม่านตาด้วยให้ทำนู่นทำนี่ด้วยแล้วสิงคโปร์เป็นคนทำเทคโนโลยีสิงคโปร์และไม่บอกเราทำไมสิงคโปร์จะรู้จักคนไทยหมดเลย
อืม อืม
ได้ข้อมูลคนไทยหมดเลยแล้วใครสนิทกับสิงคโปร์ทักษิณ
อืม ทักษิณ
อืมแล้วทำกันเสร็จในสามวัน
อืม
เรื่องใหญ่ขนาดนี้เสร็จในสามวันครม.รู้หรือเปล่า
อืม คนชงเรื่องคนเดินเรื่องคือคนของหมอพรหมินทร์
อ่า
นะเขาเป็นเลขานุการ
แล้วครม. รู้ไหม ครม.รู้ไหมออกที่ประชุมครม.หรือยังมันเป็น เอ็ม โอ ยู ซึ่งทำเบ็ดเสร็จขนาดยาวเนี่ยพี่ก้องอ่านรายละเอียดอย่างยากขนาดเนี้ยสามวันนะท่านผู้ชม
อืม
สามวันที่สิงคโปร์เนี่ยจะเข้ามาจัดแจงอย่างกับเรื่องของเงินสกุลต่างๆ
อืม
และเงินสกุลต่างๆเหล่านี้เขาก็มาจัดแจงเลยว่าเอาละมันจะต้องบล็อกเชนอยู่ตรงนี้เงินอยู่ตรงนี้เงินสกุลเป็นอย่างนี้และเราต้องมีคนใช้คนที่ใช้จะต้องถูกสแกนม่านตาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อืม อืม
แล้วเราได้อะไรอ่ะ
อืม
เราได้อะไรบ้าง เราไม่ได้อะไรเลยเขาระบุใน เอ็ม โอ ยู ว่าเทคโนโลยีนี้มาจากคนนี้และเป็นเทคโนโลยีที่เขาเอากลับไปด้วย
เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ผู้เดียว
เขาไม่ได้เราไม่ได้อะไรเลยแต่ประเด็นก็คือว่าในรายละเอียดของมันเนี่ยที่เต็มไปด้วยความสลับซับซ้อนแม้แต่คุณกรณ์ยังบอกเลยว่ามันมีปัญหา
อืม อืม
แล้วปลัดเนี่ยตอนนี้ไปเป็นประธานกลต.และมันเกี่ยวกับเรื่องเงินคริปโตโทเค็นต่างๆนานา
อืม
มันเกี่ยวกับเรื่องการแปลงสารในความสลับซับซ้อนที่คุณกรณ์บอกว่าประธานกลตไม่ไม่ตกใจไม่เอ๊ะหรอไม่เอ๊ะอะไรเลยเหรอตอนคุณเป็นปลัดกระทรวงดีอีคุณไปเซ็นเขาเนี่ยมันจำมันไอ้สองไอ้ฉบับเนี้ยมันถูกจัดการเสร็จสิ้นภายในสามวันมันเป็นไปได้ยังไง
อืม
เอ็ม โอ ยู ที่เกี่ยวกับประชาชนและประเทศชาติเนี่ย ไอ้กระทรวงเนี้ยมันทำเสร็จในสามวัน แล้วมันมีคนของคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในไลน์นี้ แล้วแต่ละปลัดก็ไม่เป็นประธานกลตปลัดไม่เอ๊ะเหรอวันนี้ยังไม่เอ๊ะอีกเหรอแล้วใครจะเชื่อกลต
อืม
ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยใครจะเชื่อ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้จึงถูกไชยชนกชิดชอบเมื่อเข้ามาเป็นรัฐมนตรีดีอีศึกษาเสร็จแล้วบอกยกเลิก
อืม
อันนี้เป็นภัยต่อประเทศชาติและภัยต่อประชาชนพี่น้องประชาชนไม่ได้เลย
เพราะคุณไชยชนกเห็นว่าแล้วว่าถ้าเกิดขืนไปเซ็นนี่ขาข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในคุกแล้วครึ่งตัว
ใช่ คือเราถามเลยว่ากลัวว่าติดคุกเหรอเขาบอกว่าไม่ได้กลัวติดคุกพี่ปองแต่มันคือทำลาย
อืม
พี่น้องประชาชนและประเทศชาติของเราและคือแบงก์ชาติรู้แล้วหรือยังกระทรวงการคลังรู้แล้วหรือยังตอนนี้กระทรวงการคลังเป็นใคร
อืม
แบงก์ชาติคือใคร
อืม
อย่าไปพูดถึงแบงก์ชาติถึงเขาฟ้องก่อนนะเธอเขาเปราะบาง
<laughs> ยุคแรกเลยนะเนี่ย
<laughs> ยุคแรกเลย
เออ เนี่ยนะ
นี่เป็น เอ็ม โอ ยู ที่ขายชาติ
อืม
แล้วคุณไชยชนกไปยกเลิกแล้ว
อืม
ยกเลิกเลยไม่กลัวเลยเออแล้วคนก็ไปถามคุณคุณคุณมาเสริมคุณบอกจำไม่ได้อย่าไปจำได้ยังไงก็ไม่ได้ทำ <laughs> แกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม เออ คือคือคุณประเสริฐเนี่ยไม่น่าจะคิดอะไรซับซ้อนอะไรแบบเนี้ยนะ
เป็นเนาะเออ
มันน่าจะเกิดจากกระบวนการแบบ ใหญ่โตแล้วก็เอ้ยอันนี้อันนี้เอาไปเอาเขาก็วางมาตั้งแต่เขียนนโยบายแล้ว
เออ
ใช่ไหมไอ้นโยบายเงินหมื่นน่ะ
อ่า
ใช่ไหมครับนี่พอทักษิณออกมาเพ่นพ่านข้างนอกได้เนี่ยนะ
ก็แบบโอ้
เออไปพูดที่เนชั่นไปพูดที่นู่นที่นี่เนี่ยไปอ่านในข่าวในแนวหน้าครับเขา
คลิปโปอย่างเดียวเลย
ไล่เลียงให้เห็นว่าทักษิณเนี่ยพูดแล้วมันเกี่ยวพันกับไอ้เรื่องนี้ว่ายังไงบ้าง
ใช่ คุณทักษิณอยู่ในคุกสบายดีไหม เดือนมีนาจะได้ออกจริงไหม ไม่จริงมะ
อืม
เช็คแล้วไม่จริงมะ มีนาไม่ได้ออกนะนี่แหละค่ะขอบคุณคุณไชยชนกชิดชอบอืมกล้าทำ
อืม เนี่ยเห็นเห็นเงียบๆนะแต่ไอ้เรื่องสำคัญเนี่ยเขาตัดสินใจได้
ใช่แต่เวลาไปไปสัมภาษณ์นานมากเธอ
อ๋อ
ภาษาไทยไม่แข็ง บอกไม่เป็นไรน้องพูดภาษาอังกฤษอะไรพี่ฟังออก
เออ
เออแต่คือแกแบบจริงจังมากอ่ะมานั่งต่อหน้าพี่บอกพี่ครับ
อืม
เอ็ม โอ ยู อันเนี้ยมันไม่ได้เลยนะครับคือมันทำมันทำลายระบบต่างๆ
อืม
แล้วก็มันทำให้ประชาชนเนี่ยต้องถูกสแกนม่านตาโดยที่แบบคือข้อมูลเขาเนี่ยถูกล้วงไปหมดเลยครับ
อืม อืม
และไอ้แล้วไอ้กระบวนการการสแกนม่านตาต้องใช้งบประมาณ งบประมาณคือคือเราอะถูกล้วงข้อมูลไป
อืม
แต่กระบวนการการสแกนม่านตาพี่ก้องมันต้องใช้งบประมาณถูกไหม
อ่าซื้อเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆก็ก็อีกคำหนึ่งอีก
ใช่ใช่ ใช่เอออีกคำอีก
อีกคำหนึ่งอีก อีกคำหนึ่งคำนี้เลยเออ
เออนั่นแหละอีกคำหนึ่งอันนี้แหละเรื่องใหญ่เราจะบอกว่าขอบคุณนะน้องไชยชนกชิดชอบนะฝากสวัสดีคุณพี่เนวินนะคุณแม่กรุณาด้วยนะคะอืม
อ่า
ขอบคุณมากนะน้อง
แล้วอย่าเที่ยวผมเตือนนะอย่าเที่ยวไปโพสต์ซีซัวไปพาดพิงเขานะ
โอ้ยบ้านนี้ก็ไม่ยอมนะ
เออเขาฟ้องเลยนะ
เออฉันชอบคนบ้านนี้ว่ะแบบ คือสมมานะสมกับเป็นลูกเนวินอะเนาะคือไม่ต้องกลัวใครไง
อ่า อืม
อะไรที่เป็นเรื่องดีทำปะอืมอะไรที่เป็นเรื่องดีเพื่อประโยชน์ประเทศชาติและประชาชนทำปะจะกลัวอะไร
อืม
เราเป็นลูกเนวินไม่ต้องกลัวใครใครมารังแกเราเดี๋ยว
ก็เขาเคยประกาศเนี่ยผมลูกพ่อเนวินชิดชอบและคุณแม่กรุณาชิดชอบ
จะมีใครกล้าแต่
ไม่เอาคาสิโน <laughs> ได้ไหม
<laughs> ไม่เอาคาสิโน แล้วในนี้มันมีพนันออนไลน์อ่ะพี่
เออเห็นไหม
ดูดิมันแบบแล้วมันแบบแล้วไอ้เบนสมิธอ่ะไก่ยิมเลี้ยงอ่ะไก่พวกก๊กอานอ่ะไก่เฉินจื้ออ่ะมันก็อยู่ด้านหลังไอ้พวกนี้ไง
นี่ไง เออ คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือหนังเรื่องเดียวที่มีผู้กำกับคนเดียวกัน
ใช่และไอ้สิงคโปร์นี่ก็คือไอ้นั่นไงผัวยี่นั่นไง
นะ อ่า
เออที่ทำคาสิโนอ่ะ
อ๋อที่ว่าฉันรักผัวเขาอะนะเออ
เอ อโปรด
เอื้ออาทรฉันทีคนจะมีรักใหญ่มาขวางกัน
ฉันที ฉันน่ะจะขวางแกกับผัวทุกคนของแกแหละ
<laughs>
คือไม่ได้มีอะไรเลยเราไม่ได้อะเราไม่ได้โกรธอะไรกันนะเราไม่อคติอะไรนะแต่หมั่นไส้อะ
เออ เออ
แล้วก็เกลียดตรงที่ว่าทุจริตคอร์รัปชันนี่ยังลอยหน้าลอยตาอืม
แต่เขาคนละสถานะกับคุณบุญทรงนะคะ คุณบุญทรงเขาเป็นเอ่อผู้ต้องขังคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนะคะ
คุณคดีเดียวกันค่ะ
<laughs> คุณยิ่งลักษณ์หนีค่ะหนีหนีการต้องขังค่ะ
คุณหนีค่ะ คุณดอกไม้คุณหนีค่ะ เออเอาละอันนี้ MOU ไอชิบหายไปโป่งเนี่ยก็ถูกยกเลิกไปแล้วบาย
อ่า ครับ
ไชยชนกชิดชอบนะจ๊ะ